สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นลายริมของกระโปรงถักโครเชต์ลายที่ สี่สิบแปด ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ เราก็มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ โดยเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกค่ะ เมื่อถักแล้วก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ใช้ของ Tulip Japan ส่วนไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไหมเบอร์สิบหกนะคะ สีแดง เมื่อได้ความยาวนะคะ ของกระโปรงตามที่ต้องการนะคะ เราก็จะมาถักลายริมนะคะ โดยลายริมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลายง่ายๆนะคะ ก็จะมีสองแถวนะคะ อ่า ดังนี้นะคะ อ่า แล้วก็เมื่อจบ จบแถวที่สามนะคะ ก็คือแถวที่หนึ่งก็จะเป็นโซ่ห้านะคะ แถวที่สองก็จะเป็น พอหนึ่งคอ โซ่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่ โซ่เจ็ด แล้วก็ควักธรรมดานะคะ แถวที่สามก็จะเป็นโซ่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาตรงนี้นะคะ ส่วนติ่งนี้ไม่ต้องนะคะ อ่ะ ลายริมนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็โซ่หนึ่งนะคะ เป็นหลัก แล้วหลังจากนั้น อ่ะ ก็พลิกกลับนะคะ ความจริงไม่ได้พลิกกลับนะคะ ก็คือเราก็จะถักวนนะคะ อ่า เออ ควักธรรมดาหนึ่ง นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็แล้วเราก็ พอ พอ เออ สองคอนะคะ อ่า หนึ่ง พอสองคอนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า นะคะ แล้วก็ สิบ เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ ควักธรรมดาตรงนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ อีก อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น พอสองคอหนึ่ง สอง นะคะ ก็คือไปเกี่ยวตรงนี้ที่เป็นติ่งเจ็ด เจ็ดโซ่เจ็ดเนี่ยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ควักธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่งค่ะ ก็คือ พอพอสองคอนะคะ สิบครั้ง ก็จะเป็นลายพัดแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับ ตรงปลายเนี่ยมันจะยืดย้วยคล้ายๆสาหร่ายนะคะ อ่า โซ่หนึ่งเป็นหลักนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ โซ่สาม แล้วก็มาควักธรรมดาตรง หลักถัดไป โซ่สาม แล้วก็ควักธรรมดา หลักถัดไป โซ่สาม ควักธรรมดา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  โซ่สาม แล้วเราก็ควักธรรมดานะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วเราก็ควักธรรมดานะคะ โซ่สาม แล้วก็ควักธรรมดา โซ่สาม นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ แล้วก็มาควักธรรมดาตรง ตรงนี้นะคะ ตรงควักธรรมดาตรงลายแรก แล้วก็ถัดมาก็ควักธรรมดานะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นลายริมนะคะ คือจุดประสงค์ก็คือจะให้ จะให้คล้ายๆกับว่าเหมือนสาหร่ายตรงที่เป็นชายกระโปรงนะคะ โดยที่คล้ายๆเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นลูกไม้เล็กๆนะคะ แต่ถ้าเป็นลายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความรู้สึกมันเหมือนผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเลือกลายลายพัดเล็กๆนะคะ เป็นระบายคล้ายๆสาหร่ายที่ชายกระโปรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายริมง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นภาคจบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ